ใกล้สุกแล้วล่ะม่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งของ เอ้ยป้าอำนวยคือเก่าค่ะมื้อนี้ค่ะ
ว่าเรายังเลี้ยงม่อน
เป็นเป็นม่อนนะคะตอนนี้
เราเลี้ยงม่อนเอาไหมอันบ้านเฮ็ดแหม
ม่อน ม่อนนี่ค่ะนี่ม่อนพามาเบิ่งโตม่อนเนาะค่ะนี่
จ้ะนี่ตัวสุกตัวกำลังสุก
เราเลี้ยงเองเนาะเลี้ยงเองเป็นไหมบ้านเนาะที่ทอเนาะป้า
จ้าเป็นไหมสาวมือ
อันนี้ม่อนเพิ่นเอิ้นม่อนกำลังสิสุกใกล้สุก
ไหมเลี้ยงเอง มันใกล้สุกแล้ว แม่นใกล้สุกแล้ว
อืมโตสีใสๆ
ตัวสุกแน่แล้วก็มี
เหลืองๆออกเหลืองๆแน่
แม่น
อืม
นี่ กำลังสิสุกละอยู่บ่หลายมื้อก็สุก มื้อหนึ่งเลี้ยงสุกแล้วก็สาวเป็นดักแด้แล้วก็มี
<laughs> เป็นตัวเป็นดักแด้ไว้แล้วก็มีสาวแล้วก็มี
เป็นดักแด้ไว้แล้วก็มี
สาวเป็นไหมแล้ว
จ้ะ หมู่หุ่นหนึ่งอีกอะบ่อนเป็นไข่ไว้สิเพาะต่อไปอีกก็มีได้เลี้ยงต่อกันไว้เด้ยายอำนวย
เออ มีหลายรุ่นหลายรุ่นเด้
แม่นเฮ็ดไว้หลายรุ่นก็กะว่าเฮ็ดแล้วให้ได้ไหมเฮ็ด บ่ซื้อแหมเป็นไหมบ้านเฮานี่แหม
เฮ็ด เฮ็ดแบบว่าบ่ได้ซื้อไหม
จ้ะ
เป็นไหมเจ้าของเป็นไหมบ้านเฮ็ดเอาเองเบิด
จ้ะ เอาเองเลี้ยงเอง
ทุกอย่าง
เอาเองเลี้ยงเอง
เฮ็ดเองเลี้ยงเองสาวเองทอเอง มัดหมี่เอง
มีเองทุกเองทุกอย่าง
ย้อมเองเอาเองทุกอย่างเลย
โดยภูมิปัญญาของ เจ้าของเองเลย ฝุ่นม่อนก็งามอย่างใบบักใหญ่ถวยอย่างนี้
อันอันม่อนอันจั่งซี้มันมีมีจักจักด้งหนิป้า
อันหุ่นนี่มีสามดงหนึ่งดอกหมู่นั้นหุ่นสาวแล้ว
เออแต่ว่าก็มีเรื่อยเรื่อยเนาะมี
แม่นมีเรื่อยๆนี่ไหมหมู่สาวแล้วก็อยู่นี่
อืม ซ้อนซ้อน ไว้
อืม
แบบว่าบ่ได้ขาด
อืม อืมอันหมู่นี่มีสามดงหนึ่งดอกเลี้ยงไว้หุ่นละ หกดงเจ็ดดงเก้าดงสิบดงนี่ละ
นี่บ่ได้ซื้อไหม
บ่ได้ซื้อไหมวังหันก็เลี้ยงสาวไปแล้วสองอันหุ่นวังหันก็ได้ไหมแล้ว อันกิโลหนึ่งละเด้
น่ะ ได้ไหมเป็นกิโลพู้นเดะ
แต่หมูหุ่นกวนกันวังหัน เด้ไหมสาวแล้ว อัน
เส้นไหมเลาก็มีเดะเลาไหมที่เลาสาวแล้วนี่ ไหมสาวแล้วนี่
นี่ไหมสาวแล้วอัน
นี่นี่ นี่เป็นไหมที่
ที่เป็นไหม
เลาเฮ็ดเองเลี้ยงเอง
คุณเอาใส่ใส่ให้
นี่ อันนี้ละ
อืม
อืม
คุณ
งามพู้น
เด้เฮ็ดวังหันอันนี้บ่ทันได้ฟอกกาวนี่
นี่ยังบ่ทันได้ฟอกเป็นไหมเหลืองไหม
เออแม่นสาวแล้วใหม่ๆนี่ดักแด้เฮายังอยู่จานอยู่นั่น
อืม อืม
นี่ เป็นวังหันได้ นี่เด้ก็สิเฮ็ดต่อ
พู้นงามงาม
นี่เด้สิเฮ็ดต่อไปตัวไหมสาวแล้ว
นี่เป็นไหมสาวแล้ว
นี่คือเลี้ยง
ใหม่ใหม่
คือเลี้ยงหุ่นวังหันดักแด้ยังกินอยู่เลยนี่
อืม <laughs> นี่เป็นไหมที่สาวแล้ว
หมู่นี่จังค่อยแม่นหมู่ฟอกแล้วฟอกกาวแล้วหมู่นี่
อืม
นี่หุ่นก้อนกันไปกับฟอกไว้นี่เด้ ฟอกแล้วก็สิแกง
โอ้อันนั้นเป็นไหมเป็นไหมเพิ่นฟอกฟอกไว้แล้วเนาะเป็นฟอกเป็นไหมขาวไว้
แม่น ฟอกแล้วก็สิแกงหั่นตัวเป็นไหมขาว
เพื่อสิไปย้อม
ฟอกกาวแข็งๆมันออกแล้วก็มีแต่แกงแกะขี้ออกแล้วก็ ทอถิ่มเทียไม้ถอนตัวนี่ หุ่นต่อไปนี่ถอนดัวนี่แหละเลี้ยงไว้เป็นหุ่นไว้จั่งซี้ละ
เฮ็ดเอาเองเป็นไหมเรา
จ้า
ป้าน้อยเราเฮ็ดเอาเองทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า เฮ็ดเองเลี้ยงเอง
อันนี้ อันนี้สาวแล้วดักแด้ก็ยังมีอยู่จานนี่เดี๋ยวดักแด้มาให้เบิ่งคันห้าอยากตั้งได้ฮอดดักแด้เด้อกันเทียมันมี
<laughs> คันหาเสียยามอยากผู้ใดอยาก
กันห้าช่วงมันมีสั่งให้เด้อลูกก็เฮ็ดขายไปคือกัน
ดักแด้ก็สั่งได้ดักแด้โตดักแด้นะคะ น่ะน่ะ
นี่นี่ขัวแล้วใหม่ๆนี่
นี่ค่ะหัวแล้ว อืม
ขัวแล้วนี่จากไหมหุ่นนี่มานี่เฮ็ดใหม่ๆคักๆอยู่ดักแด้ยังยังกินอยู่นี่
นี่จากไหม นี่ค่ะ
จ้า
ซิมก่อน
ชิมเบิ่ง
อืมมันก็แซ่บเนาะ
อืมแซ่บบ่
ดักแด้แหม
จ้า
เฮ็ดเองเบ
ดักแด้ม่อนเฮาเลี้ยงิเอง
ด
นี่ล่ะขั้นตอนเริ่มต้นที่ไปเป็นมีจั่งซั้นก็เฮ็ดอัน เริ่มแต่เลี้ยงม่อนพี่ไปแล้วเฮ็ดเอาเองเบิด จ้าก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะยายอำนวยก็ได้
จ้าก็ค่อยเฮ็ดเอาเฮ็ดอยู่จั่งซี้เลาช้าเลาก็เฮ็ดเอาแต่ว่าเป็น
จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้ซื้อไหมบ้านเฮาเลี้ยงเอาเอง
ไหมเป็นไหมบ่เป็นได้เป็นไหมซื้อ เฮ็ดเอาเองเลี้ยงเอง
จ้าสาวเอง
ม่อนเองเจ้าของเอง สวนม่อนมี
<laughs> อืมจ้า เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหล้ว ว่าสิได้ก็โดนเติบอยู่ช้าอยู่เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้ออั่นไหมอั่น ตลาดมาเฮ็ดบ่ได้ซื้อไหมสาวเคียงมาเฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดมันก็ มีเส้นน้อยเส้นใหญ่มีปุ่มมีหยัง มีขี้มีหยังอยู่นั่นล่ะเพราะว่าไหมบ้านไหมสาวมือทอมือเฮาเอง
ไหมบ้านก็ธรรมดาแต่ว่ามันดีกว่าไหมซื้อเนาะ
แม่นเวลาเฮาใส่มันก็สิ น้ำหนักมันสิดีกว่ากัน ทน
โอ้แซ่บดักแด้ก็ได้
จ้า
จ้าก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
จ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวโอกาสหน้าก็สิพามาเบิ่งใหม่ค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ